สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ออเดอร์มื้อนี้นะคะ ของที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือมีเจ้าของเลยเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้สำหรับพี่น้องที่สั่งจองมารอสบู่มาเป็นอาทิตย์พี่น้องเพิ่งจะเข้าค่ะ ครีมสบู่เซรั่มกันอะไรกันแดดนะคะ พี่น้องสนใจอยากเป็นฝ้าให้เป็นฝ้าเป็นกระหนากระจ่างใสนะคะ แล้วก็เอลต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี่แล้วพี่น้องเพิ่นมารีวิวให้นะคะ บอกว่าสั่งอีกชุดหนึ่งค่ะ ที่อยู่เดิมนะคะ ใช้ดีมากเก็บปลายทางนะคะ ฝ้าหนามาเป็นห้าปีแล้วหายแล้วนะคะ ชุดที่สองยังไม่ทันหมดฝ้าหายหมดแล้วนะคะ พี่น้องต้องขอขอบคุณคอมเมนต์หรือว่ารีวิวพี่น้องที่กลับมารีวิวให้นะคะนี่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากให้เป็นฝ้าเป็นกระหนากระจ่างใสไร้สิวเด้อค่ะทักเข้ามาทางขอความแชทเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิงสวนหลังบ้านค่ะ ชมสวนหลังบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ พี่มนต์เพิ่นกำลังเก็บผักค่ะ พี่น้อง เปลี่ยนวิวเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ พี่มนต์เพิ่นเก็บผักอยู่สวนหลังบ้าน นี่แหละ ออกจากเฮียนมากกะสิแม่นนี่ เดินหลังเฮียน กะสิเป็นสวนที่แม่เพิ่นปลูกผักไว้เท่าเจ้าอยู่หมองได้ล่ะ อ้อมอันอ้อมอันไก่ไว้พี่น้องนี่ ถ่ายแบบเรียวๆเลยเด้อ นี่ละพี่น้อง สวนข้าวโพด สวนบักทั่ว ต้นข่าตะไคร้ใบบักกูดอยู่หลังบ้านเบิดพี่น้อง นี่ติดกับ งามงามพี่น้องเมืองบักทั่ว กำลังเป็นหมากงามๆเลย ทั่วเฮาอยู่ไสล่ะ
สวัสดีครับผม
เก็บยังได้แน่ละ
เก็บต้นหอมผักซี่บักแข้ง ผักขา
ผักกีเหล็ก
เออผักกีเหล็ก
เก็บผักกีเหล็กไปแกงพี่น้องค่ะนี่ละ
นี่ ผักกีเหล็กก็มันแต่เพิ่มผุด
นี่ข้าวโพดงามงามพี่น้องเห็นบ่ กำลังพอต้มเด้ส่วนนี้ แม่เพิ่นปลูกไว้สองสองระดับบ่เขาเอิ้น
อืม
อันกาว่าเฮากิน
เป็นรอบ
เออเป็นรอบมันเนาะ
เกิน อืมก็เอินเป็นรอบ
กาว่าสวนรอบนี้กินเบิดอีกรอบนึงก็เป็นหมากมาพอดีกินนะ
แบบปลูกแบบว่าต้นต้นนี้เกิดสูงมากเพราะตำแหน่งกาศอกกับปลูกอีกยังสินะ
ไอ้บักทั่ว อืม
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ไม่ได้กินต่อเนื่องพี่น้อง
ผักสวนครัวปลอดสารพิษพี่น้องไม่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังดอก นี่แหละค่ะสวนหลังบ้าน ต้นหอมผักซี่ นี่ กาดห่อ ผักซี่กับเบ็ดกินแน่ไปแล้วก็ยังอยู่ซ้ำนี่ล่ะพุ่นเบิ่งผักอิหยังบุ ต้นงามคักเห็นแต่แม่เพิ่นนั่น เด็ดยอดมันไปลวกหวานหวานพี่น้องต้นบักไง สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับ
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมากินตำบักหุ่งต้มบักหอยพี่น้องคะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ
แซ่บๆน้ำเฮา
เอาหอยหอยเชอรี่เอาตามันออกก่อนพี่น้อง
เมื่อกี้ก็ยังเห็นไม่กินอยู่นี่ตั้งหลายอัน
ไปใส่บ่เห็นบ่
ไม่เห็นแล้วย่านอยู่
เดี๋ยว
หลงกินเฮ็ดจั่งใด
กินดอกก็มีเห็นอยู่ตัว นี่พี่น้อง อืม
มาเด้อมาเด้อ
ครับ อืม เอามาต้ม
หอยจูบก็งมมาบางหันพี่น้อง
หอยจูบหอยเชอรี่ หอยปังบ่ค่อยมีหรอกพี่น้องอยู่แถวนี้ หากินยากแล้วหอยปัง
ต้องไปอิหยังอ่างประกาบ ไอ้อ่าง อิหยังบ้านทะกอ <laughs> ถึงสิมี
สูญพันธุ์เดียวมันจะมีมีหอยเชอรี่มันกลายพันธุ์เลย
หอยเชอรี่ผสมพันธุ์เบิดคุอย่าง หอยนาก็บ่ได้กินแต่กี้ก็บ่อึดเดะ
อืม
ทำลายระบบนิเวศนะ อืมเอาเอาเอา
หอยจูบงมมากแล้วก็ต้มเลยปกติมันต้องขังไว้จักมื้อนึงเนาะพี่น้องมันพอดี เป็นหยัง จางสะอาดอยู่ งมมาไว้สะออมแซ่บ โอ้ย มันสอนมันก็
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
จะไป ออกไป หอยเชอรี่นี่กินต้องเอาตาลออกพร้อมพี่น้องค่ะ อืม เอามาต้ม เอามาปีบเก็บไว้กินได้โดน
เขายังเห็นจะเอาไม้แหลมลงไปนี่
ออกแล้วออกเลยข้างล่างไม่ใช่
บ่ โอ้โห
นี่
<laughs> ตกใจ ที่ลงกินเลยเนาะพี่น้อง
อืม แซ่บมาก
สิเอาออกเบิดไข่ มือคนโดนติเนาะ
เป็นยัง
มันบ่ออกเบิดก้น
หมายถึงบ่ค่อยได้คน
อืม
เจ้าเบิ่งบักรอด
อืม เนาะ
เจ้าเบิ่งบักรอด
นะ
แหมจากก็อยู่นี่
<laughs> อืม อืมตะกี้ใช้โทรศัพท์ข่อย โทรศัพท์ข่อยคือไปอยู่พุ่น ที่แรกก็ยังอยู่นี่
อืม
นะครับ อืม
แซ่บ
กินบ่ปากเนาะ <laughs>
แซ่บอ่ะ แต่มะฮุงต้มหอยมันเข้ากัน
อืมอืมอืม
เฮ็ดหยังหอย
อืม
หือ ได้ให้บ่ได้ไป ได้ไก่ให้บ่ ลูกเจ้าแม่นบ่สรวจแรง
นี่กินเปลือกบักหอย
เนาะ
โอ้ย อืม ตะเว็น มืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง อากาศอยู่ทุ่งนาก็หนาวคัก
มาเบิ่งมันสิกินบ่
ใหญ่โพด
<laughs> ตลก <laughs> หลุดปาก <laughs>
บ่แล่นหารถต่อไป อืม
อืม ลูกดิกถอยถอยลูกดิก แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เห็นรถมาแต่บ่แล่นไปหารถเลยนะ
<laughs> น้องกินเปลือกเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
เออมันไปนะพุ่น
มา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  คุณ
เอิ้นทั้งหมาทั้งเป็ดน่ะไปไป
แม่พากลับแล้ว ข้าว
หึ
อืมไปตัวนั้น เห็นบอกมันยังไม่ได้เอาลงไปมันกิน
ไปอ๋อ
นะ
ขึ้นมาสิ
อืม มันหิว อืมทำไมอ่ะ ว่าพี่น้องจ๋าทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหมา แซ่บอยู่ สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำ <laughs> ก็บังแซ่บว่ะ
อืม
แต่ใจถ้ากินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆอาหารบ้านๆของเฮาแซ่บคักพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้
ลาบ่ อ้าวสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ กำลังกิน